โยคะในท่านี้เป็นท่าที่สร้างความแข็งแรงให้กับขาต้นขานะคะ และสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย เพราะจะต้องมีการพับตัวลงไปด้วย ในตัวท่านะคะ ยืนด้วยขาหนึ่งข้าง และก็พับขาอีกหนึ่งข้างขึ้นมา มือจับไว้ค่ะ แล้วก็พับตัวลงไปเพื่อก้มตัวไปและเอามือแตะพื้นนะคะ ในท่านี้เนี่ยผู้ฝึกจะต้องใช้ความ balance ของร่างกายในการยืนให้ได้ และใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายในการพับตัวด้วยค่ะ ให้สังเกตว่าท่านี้ถ้าเราจะทำให้แบบเต็มที่เลยเนี่ย เราก็จะเอาพุงของเราเนี่ยมาแนบกับขาในฝั่งที่เราต้องใช้ยืน ซึ่งตรงนี้นะคะ เวลาทำในส่วนแรกๆเนี่ยเราจะเราจะตึงก้น ตึงต้นขามาก แล้วเราก็อาจจะลงได้ไม่เต็มที่นะคะ ในท่าพวกนี้ของโยคะเนี่ยต้องใช้อาศัยการฝึกยาวนานมากค่ะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็นปี สำหรับนำนำก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะ กว่าที่นำจะพับตัวลงมาได้ ตัวแนบ แล้วก็แนบแค่นั้นยังไม่พอนะคะ เราก็ต้องยืนด้วยขาข้างเดียวได้ด้วยค่ะ ในการฝึกโยคะท่านี้เราจะเห็นได้เลยว่าเราจะได้ความแข็งแรงของร่างกายในทุกๆส่วนจริงๆนะคะ ทดลองทำดูค่ะ เป็นท่าที่ได้ประโยชน์ทั้งร่างกายของเราเลยค่ะ